บอกเลยว่ารอวันนี้มานานกว่าจะได้นะคะ เราต้องตั้งใจขนาดไหน แล้วก็ต้องพยายามต้องอดทนแค่ไหนนะคะ กว่าที่จะมาถึงวันนี้รู้สึกตื้นตันใจนะคะ น้ำตาซึมอีกแล้ว เป็นคนที่ขี้อ่อนแอข้างในนะคะ อะไรนิดๆหน่อยๆก็กลัวหน่อย หรือว่าตื่นเต้นหน่อยก็ชอบร้องไห้ตลอดเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของช่องน้องหอมทุกคนนะคะ ไม่ซุงค่ะนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ กลับจากเมืองไทยแล้วนะคะ ก็วันนี้ได้มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็คือน้องหอมมากลับมาได้หลายวันแล้วนะคะ คืออ่าตั้งแต่กลับวันนั้นนะคะ น้องหอมก็คือแบบยังไงอะกลับมาก็คือเป็นไข้นะคะ สั่นเลยนะคะ ตั้งแต่กลับมาวันแรกก็คือแบบหนาวสั่นเลยนะคะ ก็คือแบบ อ่า ยังไงอะอาจจะเป็นเพราะว่าไปตกใจตรงที่สกายวอล์กหรือเปล่านะคะ ที่เราไปเดินตรงนั้นอะน้องหอมตกใจมากนะคะ ก็เลยจำจนทำให้น้องหอมอะน้ำตาไหลออกมาเลยนะคะ ทั้งๆที่แบบเออมีคนเยอะมากมายเลยนะคะ ก็แบบ ปล่อยโฮออกมาเลยนะคะ ก็แบบเออมันตั้งตัวไม่ได้เลย คือแบบมันเดินเดินไปก็มันความรู้สึกของเราเหมือนมันจะตกลงไปนะคะ ไปรู้สึกตกใจตรงนั้นหรือเปล่านะคะ กลับมาก็เลยโอ้โหเป็นไข้ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อยู่พักผ่อน สองสาม วันนะคะ วันนี้ก็เลยได้กลับมาออกคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็แล้ววันนี้นะคะ น้องหอมก็มีข่าวดีนะคะ จะมาบอกให้พี่ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ก็ตอนนี้น้องหอมผู้ติดตามครบหนึ่งแสนแล้วนะคะ ทุกคนที่ครบหนึ่งแสนก็จะได้รับโล่เงินนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้โล่เงินของน้องหอมก็มาถึงแล้วนะคะ ก็มาถึงก่อนหน้าที่น้องหอมจะไปแม่สายอีกนะคะ ก็ในรอบที่ผ่านมานี่แหละนะคะ ที่น้องหอมไปแม่สายก็คือไปรับโล่เงินด้วยนะคะ แล้วก็ญาติๆก็คือพาเที่ยวเมืองไทยด้วยไปถึงเชียงรายเชียงแสนนะคะ แม่สายอะไรเงี้ยเราก็เที่ยวกันหลายที่มากเลยนะคะ แล้วหอมก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปอ่ามาเปิดโล่เงินกันนะคะ ซึ่งโล่เงินอะส่วนตัวน้องหอมเองก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เคยเห็นเลยก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าน้องหอมอะทำไมถึงไม่ได้ถ่ายก่อน เพราะว่าเราไปที่บ้านญาตินะคะ ญาติก็คือเขาพาเที่ยวเขาไม่ได้มีเวลาว่างทุกวันอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ เขาพาเที่ยวเราก็เที่ยวก่อน เพราะว่าเราไม่ได้แบบมีโอกาสบ่อยๆนั่นเองนะคะ ก็เออวันนี้น้องหอมก็เลยจะมาทำคลิปเปิดโล่เงินกันนะคะ นี่ อันนี้คือความความฝันของทุกๆคนแหละนะคะ ทุกคน อันนี้คือความฝันของทุกๆคนที่ทำยูทูบเบอร์นะคะ ก็ความฝันของทุกคนอยากจะได้รับโล่เงินกันทุกๆคนนะคะ อันนี้น้องหอมยังไม่แกะนะคะ พี่ๆทุกคนเนาะ ก็น้องหอมไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ แล้วก็ กล่องนะคะที่ส่งมาไม่รู้ของทุกคนเขาเป็นแบบนี้กันไหมนะคะ เท่าที่น้องหอมเห็นตอนนี้คือข้างนอกนะคะมอมแมมมากนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมาถึงน้องหอมอะคือ อะไรอะ ก่อนที่จะมาถึงน้องหอมนะคะ ก็ของอันเนี้ยคือโล่เงินอะส่งมาที่ราชบุรีก่อน เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ แม่ของน้องหอมนะคะ ก็มีครอบครัวอยู่ที่ราชบุรีนะคะ แล้วก็ของจะส่งมาที่ราชบุรีก่อนนะคะ แล้วก็ส่งจากราชบุรีมาถึงแม่สายอีกรอบหนึ่งกว่าจะมาถึงอีกนะคะ ที่จริงอะโล่เงินมาถึงนานมากแล้วนะคะ สมมุติว่าถ้าข้างในอะเป็นของที่แบบ เน่าได้คงเน่าแล้วนะคะทุกทุกคนเนาะอันนี้นานมากแล้วนะคะ แต่ว่ายัง ตัวน้องหอมเองอะยังไม่แบบยังไม่เคยได้เห็นเลยนะคะ จนกระทั่งตอนนี้ผู้ติดตามของน้องหอมนะคะ เกือบจะอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแล้วนะคะเพิ่งได้จะมาเพิ่งจะได้มาแกะกล่องนะคะ ดูข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะเออแล้วก็จะมีอ่าอะไรอะจะมีสติกเกอร์ของทางไปรษณีย์หรือเปล่านะคะ ก็จะติดเพิ่มเติมเออแบบ กลัวมิจฉาชีพหรืออะไรอะไรอะถ้าดูก็ต้องเช็คของก่อนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เช็คเลย ยังไงก็คือข้างในมันน่าจะใช่แหละนะคะ ส่วนที่ข้างบนเนี่ยที่ติดสีเหลืองๆก็เพราะว่า กล่องมันไปเปียกน้ำนะคะ มันก็เลยกลัวว่ากล่องมันจะชำรุดหรือเปล่าเขาเรียกไงนะคะ กลัวว่ากระดาษของกล่องนะคะ กลัวว่ามันจะ ละลายหรือเปล่าเนาะก็เลยที่พ่อพ่อก็เลยเอา พลาสติกนะคะ สีเหลืองๆนี้พลาสเตอร์สีเหลืองมาเปะพันไว้ให้นะคะ ก็เลยส่งมาให้นะคะพ่อบอกว่าของอ่ะมัน ตั้งแต่เขามาส่งให้มันก็เปียกไว้อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าข้างในเสียหายไหมอะไรเงี้ยน้องหอมก็ยังไม่ไม่ได้แกะดูเลยนะคะพี่ทุกคนเนาะก็วันนี้น้องหอมจะมาลุ้นไปกับพี่ๆทุกคนนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ดีใจมากคืออันนี้คือ รางวัลชิ้นใหญ่ เลยสำหรับน้องหอมก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าทุกๆคนที่ทำยูทูบเบอร์นะคะ ทุกๆคนเลยอยากได้โล่เงินกว่าที่จะได้รับโล่เงินนั้น เราต้องใช้เวลานานขนาดไหนต้องบางคนนี่คือใช้เวลาเป็นปี สองสาม ปี สี่ห้า ปีเลยนะคะ แล้วก็ น้องหอมก็คือใช้เวลามาประมาณสองปีกว่านะคะ กว่าที่จะได้รับโล่เงินนี้นะคะ แล้วก็เรื่องนี้คือขอบอกเลยว่าถ้าน้องหอมไปคนเดียวไปไม่ได้ แล้วไม่มีวันนี้แน่นอน ถ้าไม่มีพี่ทุกคนคอยให้กำลังใจนะคะโอเคเนาะตอนนี้เราตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ น้องหอมก็จะมาแกะดูแล้วก็ดูพร้อมๆอ่าพาพี่ทุกคนนะคะ เราจะได้ดูแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าข้างใน อ่าหน้าตาจะเป็นแบบไหน แล้วก็แบบมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ วันนี้น้องหอมก็อยู่ที่บ้านนี่แหละนะคะ ก็เลยมาเปิดคลิปที่ข้างรั้วเลยนะคะ ถ้าเริ่มแกะตรงไหนดีนะคะ ใช้มีดเลยนะคะ ใช้มีดเอามีดปาดพลาสเตอร์เลยนะคะ ไม่มีโต๊ะไม่มีระวางบนขาเลยนะคะ <laughs> ตื่นเต้นมาก ทุกคนรอคอยโล่เงินเหมือนกันทุกคนนะคะ แทนแทนแทนยังแกะไม่ได้นะ <laughs> เอาไว้ พาสปาดพลาสเตอร์ยังไม่ได้ เพราะว่า กล่องข้างบนนะคะ มันเปียกน้ำนะคะ มันก็เลยพ่อเอาพลาสเตอร์ติดไว้แน่นมากนะคะ กลัวว่าของข้างในจะตกอะไรเงี้ย คือพ่ออ่ะบางคนหลายๆคนนะคะ ก็สงสัยว่าเออน้องหอมที่พูดชัดก็เป็นเพราะว่าน้องหอมมีพ่อแม่อยู่ฝั่งไทยนี่เองอะไรเงี้ยพ่อแม่เป็นคนไทยนี่เองที่จริงไม่ใช่นะคะ น้องหอมไม่ได้มีพ่อแม่เป็นคนไทยนะคะ แม่ของน้องหอมที่ได้ไปอยู่ราชบุรีก็คืออ่าพ่อกับแม่น้องหอมอ่ะเขาแยกทางกันนะคะ แล้วก็แม่ก็มีครอบครัวใหม่อยู่ที่เมืองไทย ส่วนพ่อก็คือมีครอบครัวอยู่ทางนี้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พ่อที่น้องหอมพูดถึงก็คือเป็นพ่อคนใหม่นี่แหละนะคะ เป็น พ่อคนใหม่แต่ว่าใจดีมากนะคะ มีอะไรก็คือแบบช่วยเหลือลูกตลอดถึงแม้ว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆอะไรอย่างนี้นะคะ อุ้ยทำไมเก๋ยากจังเลยอะ <laughs> นะคะ พ่อก็แบบมีอะไรก็ช่วยเหลือลูกๆทางนี้ตลอดเลยนะคะ น้องหอมก็นานๆทีนึงจะได้ไปเที่ยวหานะคะ เพราะว่าการที่เราจะไปหาพ่อกับแม่นั้นอะมันไปไกลนะคะ มันก็ต้องใช้ตังค์เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อนานๆทีจะได้ไปเที่ยวหานั่นแหละนะคะ น่าจะได้แล้วหรือเปล่า อุ๊ยยังไม่ได้เลย แกะยากมากเลยอะ กล่องมันน่าจะเสียแน่นอนนะคะ เอาไม่เป็นไรเนาะ มีดหั่นไปเลยเพราะว่ามันแกะไม่ได้ตอนเนี้ย อืมน่าจะได้แล้วนะคะทุกคนดูกล่องข้างบนนี่คือเสียหมดแล้วเพราะว่ามันเปียกน้ำมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะเนี้ยพ่อบอกมา อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะ มาดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแทนแทนแทนอ้าวยังไม่ถึงเหรอ <laughs> ยังมีอีกชั้นหนึ่ง มีข้อมูล สมุดอะไรหรือเปล่าเนาะ โอ้แข็งมาก อันนี้เขาเขียนว่าอะไรด้วยนะคะดู อันนี้คือส่งมาจากจากบริษัท YouTube นะคะ ก็จะมีชื่อ YouTube ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะลองอ่านดู เขาเขียนว่าคุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม ไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะแล้วก็มันผ่านเวลาผ่านมานานมากแล้วนะคะเนี่ยเขาถาม แล้วก็ผู้ติดตามคนที่หนึ่งร้อยล่ะ <laughs> ยิ่งไปไกลนะคะ แล้วผู้ติดตามคนที่ หนึ่งพัน ล่ะ อุ้ยไกลอีกนะคะ <laughs> จะไม่ได้นะคะ คุณต้องจำได้แน่ๆ และเรารู้ว่าคุณจะต้องจำผู้ติดตามคนที่หนึ่งแสนได้อย่างแน่นอน เอ้ย อันนี้คือสมมติอะถ้าเขาทำ เอ่อ อะไรนะ ถ้าเขาทำแบบข้อสอบมาให้เรานี่ตอบไม่ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องหอมมาจำไม่ได้ เพราะว่าน้องหอมมายุ่งอย่างเดียว แล้วก็เราไม่ได้แบบไปสังเกตผู้ติดตามเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าใครติดตามเราบ้างนะคะ แล้วก็แบบ มันครบ หนึ่งพัน ตอนไหน หนึ่งแสน ตอนไหน หนึ่งหมื่น ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันได้สังเกตเลยนะคะ ทุกคนจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเขาทำข้อสอบมาให้เราตอบกลับเงี้ย ตอบไม่ได้จริงๆนะคะ <laughs> สอบตกแน่นอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่านต่อนะคะ แฟนๆ อาจจะพบช่องของคุณขนาดค้นหาใน YouTube รู้จักผ่านเพื่อนๆ หรืออาจเพราะเจอวิดีโอแนะนำจากช่องของคุณ ไม่ว่าจะค้นพบช่องของคุณอย่างไร แฟนๆ ก็ยัง อยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเพราะคุณมีผลงานที่โดดเด่น และแฟนๆ ก็ตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่คุณสร้างขึ้นและกำลังเติบโตนะคะ อู้แค่อ่านหนังสือก็คือตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดีใจนะคะ เรารู้สึกยินดีที่ได้เห็นการเติบโตในชุมชนของคุณ และภูมิใจที่จะได้เชิดชูความสำเร็จอันน่าประทับใจในการใน อันนี้ในการในการอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะคะ คือมีบอใบไม้รอเรือสองตัว แล้วก็ลอลิง แล้วก็สระอุข้างล่างนะคะ อันนี้อ่านไม่ออกเลยนะคะ ก็เป้าหมายผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คนด้วยรางวัล อะไรอ่ะ Silver เหรอ Silver Con Con Silver Control เหรอ อ่านยังไงอ่ะ ยินดีด้วยนะคะ บอกเลยว่าภาษาอังกฤษนี่ไปไม่รอดเลยนะคะ แล้วก็ เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องการแชร์กับชุมชนและแฟนๆ ก็กำลังเฝ้ารอให้คุณมีส่วนร่วมและมอบความบันเทิงที่สนุกสนานยิ่งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและความสร้างสรรค์นะคะ เราจึงอยากให้คุณสร้างสรรค์ผลงานต่อไป สร้างชุมชนให้เติบโตไปเรื่อยๆ เรารอดูความสำเร็จขั้นตอนต่อไปของคุณอยู่ และคอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอ และไม่แน่ เมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งล้านคน เราอาจส่งจดหมายถามคุณว่าคุณจำผู้ติดตามคนที่หนึ่งแสนได้ไหม ก็เป็นได้นะคะ ขอแสดงความ ขอแสดงความนับถือนะคะ แล้วก็มีลายเซ็นจากเจ้าของ YouTube นะคะ อันนี้คือเป็นทั้ง กำลังใจด้วยแหละนะคะ แล้วก็มีทั้งคำถามแล้วก็ทั้งกำลังใจที่เขาส่งมาให้เรานะคะ บอกเลยอ่านแล้วก็รู้สึกว่า ซาบซึ้งมากนะคะ ไม่รู้ว่าคนคนอื่นเขาก็อาจจะได้กันแบบนี้ทุกคนแหละนะคะ น้องหอมบอกเลยว่าดีใจหน้าบานเลยนะคะ ตอนนี้ แก้มแดงเลยนะคะ ทุกคนดีใจมากนะคะ โอ้โหโอเค ตอนอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือบอกเลยว่าภูมิใจมากๆที่เรามาถึงจุดๆนี้นะคะ ก็ รู้สึกตื้นตันใจนะคะ น้ำตาซึมอีกแล้ว เป็นคนที่ขี้อ่อนแอข้างในนะคะ อะไรนิดๆหน่อยๆก็ค่ากลัวหน่อย หรือว่าตื่นเต้นหน่อยก็ชอบร้องไห้ตลอดเลยนะคะ ดู น้ำตาซึมเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไป อ่าอย่างเงี้ยไปร้านเอกสารแล้วก็ให้เขาทำแบบเอ่ออัดให้มันแข็งๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชูไว้ ที่ผนังบ้านเลยนะคะ ตื่นเต้นจะร้องไห้แล้วทุกคน ดูตาแดงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ one two three แทนแทนแทนว้าว อุ้ยแสงสะท้อน แสงสะท้อน นี่ อู้ อุ้ย กล่องนี่คือเสียดายมากอะไม่อยากให้เสียเลยสักอย่างนะคะ แต่ว่ากล่องอะมันโดนน้ำมันเปียกมันเสียไปแล้วนะคะ นี่นะคะ รางวัลของน้องหอมครบผู้ติดตามครบหนึ่งแสนซับนะคะ ว้าวโอ้โห มีกระจกด้วยนะคะ โอ้โหอันนี้คืออะไรอะที่ห้อยพระที่ห้อยหรือเปล่านะคะ ที่เขาทำเป็นรูมาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีกระจกแบบโอ้โหใสมากเรามองเห็นตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็เขามีอะไรอะน้องหอมท่าเดื่อหอมท่าเดื่อนะคะ แล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษหนึ่งแสน subscribe นะคะ บอกเลยว่าอ่านไม่ออก นี่นะคะ รางวัลอันเลิศอะเลิศหรูหรือเปล่าสำหรับน้องหอมนะคะ ที่รอคอยมานานนะคะ ทุกคนดูตื่นเต้นมากนะคะ บอกเลยว่ารอวันนี้มานานกว่าจะได้นะคะ เราต้องตั้งใจขนาดไหน แล้วก็ต้องพยายามต้องอดทนแค่ไหนนะคะ กว่าที่ จะมาถึงวันนี้และจะได้รับของสิ่งสิ่งนี้นะคะ โอ้ย ตื่นเต้นมาก ดีใจนะคะดู โอ้ยดีใจมากๆนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนาะอย่างแรกอะน้องหอมบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ วางไว้ก่อน น้องหอมบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ อย่างที่บอกแหละ ถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ไม่มีน้องหอมวันนี้จนไม่น้องหอมไม่สามารถที่จะมาถึงวันนี้แน่นอนนะคะ ถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนคอยติดตาม และก็เป็นกำลังใจ แล้วก็คอยรับชมคลิปให้น้องหอมนะคะ น้องหอมก็อาจจะไม่มีกำลังใจ แล้วก็ สู้นะคะ หรือว่าทำคลิปออกมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ อย่างที่น้องหอมบอกแหละ ถ้าน้องหอม ไปข้างหน้าไปคนเดียวมันไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่มีคนที่แบบคอยสนับสนุนหรือว่าคนคอยให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ย น้องหอมบอกจริงๆนะคะ ก่อนที่น้องหอมจะได้รับโล่เงินเนี่ย น้องหอมถอดใจแล้วก็ท้อใจมาหลายๆรอบแล้วนะคะ คือถ้าคนที่รู้ว่า อ่า ถ้าคนที่ติดตามน้องหอมมานานนะ คือจะรู้เลยว่าน้องหอมอะท้อใจมาหลายรอบ แล้วก็เกือบ อ่า จะ ยกเลิกหรือว่า อ่า ปิดช่องไปอะหลายรอบแล้วนะคะ คือตั้งแต่น้องหอมมาเปิดคลิปมา เปิดช่องมานะคะ น้องหอมก็เคยผิดพลาดไปแล้วรอบนึง ปิดไปแล้วหนึ่งช่อง แต่ในช่องเก่าอ่ะ น้องหอมยังไม่ได้ท้อหรืออะไรนะคะ ก็คือแบบมันไปแบบ ยังไงอ่ะ น้องหอมผ่านกฎเสร็จเรียบร้อย แต่ว่ามันไม่ผ่านเรื่องการ เอเซนต์ ที่ เอเซนต์ ที่แบบมันต้องไปอีกขั้นตอนที่เราจะได้รับเงินจากทาง YouTube อะ YouTube อะนะคะ มันก็คือแบบ พยายามแล้วมันไม่ได้ก็เลยจำเป็นต้องปิดช่องเก่าไป แล้วก็จนมาเปิดช่องใหม่ ช่องเก่าก็คือมีผู้ติดตามเกือบ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะคะ ทุกคน อันนั้นก็คือเสียดายมาก ก็ได้ปิดลงไป แล้วก็จนมาเปิดช่องใหม่ก็คือจนได้มีพี่ๆทุกคนหลายๆคนนะคะ ที่คอยติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปให้นะคะ ก็เลยทำให้น้องหอมมันได้รับโล่เงินเงินชิ้นนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จากรายการช่อง พี่ปังปังเชียงตุงด้วยนะคะ อันนี้คือน้องหอมขอเอ่ยชื่อเลย แต่น้องหอมไม่รู้ว่าชื่อจริงของพี่เขาชื่ออะไรนะคะ ก็คือจะแบบมีพี่ปังปังนั่นแหละนะคะ ตั้งแต่น้องหอมเปิดคลิปมา ตั้งแต่น้องหอมมาเปิดช่องมาแรกๆ ก็คือจะมีรายการช่องของพี่ปังปังเชียงตุงนะคะ ก็คอยสนับสนุนแล้วก็กดแชร์คลิป อ่า กดแชร์ไปกลุ่มต่างๆนะคะ ก็ให้ทุกคนหลายๆคนบนโซเชียลได้เห็นได้รับรู้ ได้รู้จากน้องหอมคนนี้นั่นเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปังปังเชียงตุงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยส่วนตัวน้องหอมอะ ยังไม่เคยเจอพี่ปังปังเชียงตุง แล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ก็ ที่วันนี้น้องหอมได้ออกมาพูดในคลิปนี้ก็คืออยากขอบคุณพี่เขาจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีพี่ๆทุกคนก็ไม่มีน้องหอมวันนี้เช่นกันนะคะ บอกเลยว่าดีใจมากๆนะคะ พูดไปเสียงสั่น อยากร้องไห้อะแต่มันตื่นเต้นเกินนะคะ ที่ร้องไห้เราดีใจเกินนะคะ ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะคะ เนาะ เออ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วนะคะ ดีใจเกินแบบจนลืมเลยว่าเราจะพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ย คือน้องหอมอะถอดใจไปหลายเรื่องมากนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี้ยคือก่อนที่ด่านจะเปิดเนี้ยน้องหอมก็ถอดใจไปรอบนึงแล้วว่า จะเลิกทำแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าจะปิดช่องเลยก็เสียดาย แล้วก็เสียดายแล้วก็แบบ แล้วพี่ๆแหละพี่แล้วพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาติดตามเรามาเขาจะรู้สึกยังไงก็เครียดอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบ รวมทั้งงานบ้านของน้องหอมอีกต้องดูแลน้องพลอยหอมอีกนะคะ แล้วก็แบบ เราทำ YouTube ไปก็คือแบบมันไม่มีคนดูด้วยอะไรเงี้ยเราก็เหนื่อยแล้วนะอะไรเงี้ยแบบจนถอดใจว่าจะเลิกทำแล้วนะคะจนกระทั่งล่าสุดนี้พอด่านเปิดนะคะก็อะไรอะไรก็เริ่มดีขึ้นนะคะจนกระทั่งน้องหอมได้รับ โล่เงินนี้แหละนะคะก็ยิ่งทำให้มีกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็คือผู้ติดตามน้องหอมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ ขอบคุณทั้ง พี เอฟ ซี คนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะแล้วก็คนที่เพิ่งมาติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงค่ะนะคะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะตื่นเต้นแล้วก็ใจสั่นนะคะ มันป้วนเปี้ยนกันหมดเลยนะเสียงสั่นมากตอนเนี้ย นะคะเนาะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มาก็อาจจะหน้าโทรมๆหน่อยเพราะว่าหลังจากที่น้องหอมไปเมืองไทยนะคะไปเชียงแสนเชียงรายไปเที่ยวหลายๆที่เลยเพราะว่าน้องหอมอ่ะไม่ได้นอนเพราะว่าพักผ่อนน้อยนั่นแหละนะคะก็ได้นอนอยู่แต่พักผ่อนน้อยเพราะว่าเราไปเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวญาติๆเขาจะพาเราเที่ยวนะคะก็ไปเที่ยวทั้งวันไม่ได้พักเลยนะคะพอกลับมาก็มาตัดต่อคลิปอีกตอบคอมเมนต์อีกอะไรกว่าจะได้นอนก็คือเที่ยงเที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยทุกวันเลยนะคะน้องหอมก็เลยเอ่อแบบพอกลับมาก็คือปวดหัวเป็นไข้เอ่อแบบ สามวันเลยนะคะกว่าจะหายนะคะตอนนี้หายดีแล้วเลยออกมาทำคลิปอีกรอบนึงนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ติดตามรับชมคลิปน้องหอมไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในคลิปหน้าน้องหอมจะมีคลิปอะไรให้ชมอีกก็ ฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามกดแชร์คลิปนะคะให้คนทุกคนได้เห็นกันเยอะๆนะคะก็คลิปนี้น้องหอมจะบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าหลายๆคนทักมาว่าน้องหอมยังอยู่ที่แม่สายอีกไหมอยากจะมาเที่ยวหาน้องหอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะมาหาอยากจะมาเจอตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องนี้ต้องบอกน้องหอมก่อนล่วงหน้าถ้าไม่บอกนี่คืออาจจะเป็น อ่าน้องหอมอาจจะกลับมาทางฝั่งนี้แล้วก็เลยอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะและน้องหอมก็ยินดีมากๆนะคะที่จะได้เจอพี่ๆทุกคนนะคะน้องหอมก็ภาคภูมิใจไม่ได้คิดว่าจะมาถึงวันนี้แล้วก็เมื่อวันก่อนที่น้องหอมได้ไปวัดร่องขุ่นที่ได้เจออ่า พี เอฟ ซี จากชลบุรีนะคะที่เข้ามาทักทายน้องหอมอ่ะน้องหอมตื่นเต้นมากๆเลยนะคะวันนั้นดีใจทั้งตื่นเต้นทั้งๆที่แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยคือพี่เขาอ่ะอยู่ข้างหน้าน้องหอมเลยแบบแต่พี่เขาก็ไม่กล้าทักนะคะก็อยู่ไปอยู่มาพี่ๆเขาก็แบบเออเข้ามาทักเลยอะไรเงี้ยว่าใช่น้องหอมไหมอะไรเงี้ยก็คือใช่ก็เลยได้ถ่ายคลิปออกคลิปด้วยกันนั่นเองนะคะและถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบอยากเจอตัวน้องหอมน้องหอมก็ยินดีมากๆแต่ว่าต้องบอกก่อนล่วงหน้านะคะถ้าไม่บอกก็อาจจะไม่ได้เจอกันนั่นเองนะคะเนาะโอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวอ่าสักใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะน้องหอมก็จะไปทางเชียงรายอีกรอบนึงเพราะว่ามีญาติทางฝั่งนู้นเขาจะแต่งงานนะคะก็เลยจะไป อ่าจะพากันไปที่เชียงรายอีกรอบนึงนะคะถ้าท่านไหนที่อยากเจอก็อ่าบอกไว้ได้นะคะแต่ว่าไปที่หมู่บ้านไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องหอมยังไม่รู้นะคะก็คือแม่เฒ่าของเราจะพาไปนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ